Yeah, boy!
สวัสดีครับคนดูอยู่กับผมโยชินะครับ วันนี้อยู่กับช่วงรีวิวหนังอนิเมะตอนที่สองคิดชื่อช่วงไม่ออกนะกูก็เลยคิดอย่างนี้ไปก่อนใช้ไปก่อนนะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวหนังตามที่ผมได้ตั้งโหวตเอาไว้ในชุมชนนะครับผมก็จะมีหลาย ๆ เรื่องเลย ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องกระแสส่วนใหญ่อาทิเช่น Bird Box My Hero Academia JoJo Baki นะครับผมแต่คะแนนโหวตสูงสุดแล้วนะครับ ตกเป็นของ My Hero Academia บอกก่อนคำว่า My Hero Academia ที่ผมจะมารีวิวเนี่ย คือของซีซั่นหนึ่งและก็ของซีซั่นสองนะครับ ผมจะไม่เจาะลึกเนื้อเรื่อง แต่ผมจะขอพูดความรู้สึกโดยรวมเลยละกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่า My Hero Academia คืออะไร มันก็เปรียบเสมือนฮีโร่เหมือนของ ดี ซี กับ Marvel แต่เป็นเวอร์ชัน school เอาง่าย X-Men X-Men ของ Marvel อ่ะ เออ ที่มันมีโรงเรียน school อะไรประมาณเนี้ยนะครับ อารมณ์ประมาณนั้นเลย แต่นี่จะเป็นของแบบฮีโร่ของ Japanese อะไรประมาณนี้นะฮะ มา เรามาพูดถึงชื่อตัวละครในเรื่องนี้ดีกว่า เอาตัวละครหลักดีกว่า ผมจะพูดแค่ไม่กี่ตัวเพราะว่าจำชื่อยากมากนะครับ ตัวแรกเลยนะครับผมนะ มิโดริยะนะครับผม พระเอกของเรานะครับ พี่ได้พลังของ All Might ก็คือชื่อพลังหรืออัตลักษณ์ว่า One for All นะครับ คือหนึ่ง หนึ่งเดียวเพื่อทุกสิ่งนะครับ ถ้าแปลอย่างนี้กูก็แปลอย่างเงี้ยนะ ส่วนอีกตัวละครหนึ่งน่าจะเป็นพระเอกรองนะครับ ไอ้นี่ก็เป็นคู่กัดคู่แค้นของพระเอกอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่รู้เป็นที่อะไรเหมือนกัน เหมือนเด็กเก็บกดนะฮะ มึงเหงามากหรือเปล่านะชื่อบาคุโกนะครับ อ่า ถ้าอ่าน ถ้าอ่านตรงเนี้ยบาคุโกผมหลายๆคนน่าจะรู้เป็นคือตัวอะไรนะครับ อีกตัวละครหนึ่งนางเอกของเราไม่รู้นางเอกคนเดียวในเรื่องหรือเปล่านะฮะ ถ้าเกิดมันได้พระเอกรองทั้งสองคน กูว่ามีพรุนนะครับ คนนี้มีชื่อว่าอุรารากะนะครับ อ่า นี่เลยพลังของเธอนี่ก็ก็คงรู้อยู่แก่ใจอะไร ถ้าใครเคยดูหรืออ่านมังงะมาอยู่แล้วนะครับผม อ่ะ เสริมให้อีกตัวละครหนึ่งหลายๆคนชอบนะครับ กูเห็นรูปโปกันชิบหายไปวอดเลยนะครับ โทโดโรกินะครับ อ่า คุณคุณไหม ผมขอเกริ่นก่อนว่าผมดูตอนที่ Netflix เอา My Hero Academia กับโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษเนี่ยมาลงใหม่ช่วงเวลานั้น ผมก็เลยดูทั้ง My My Hero สองซีซั่น ซีซั่นหรือหนึ่งซีซั่นหรือสองซีซั่นไม่รู้นะครับ แล้วก็โจโจ้ตามอีกทีหนึ่งนะครับ โดยรวมของหนังเรื่องนี้นะครับ หรืออนิเมะเรื่องนี้ผมรู้สึกว่ามันมาถูกจังหวะของช่วงอันของยุคยุคของอนิเมะที่ช่วงนี้จะมีแต่แนว service เยอะมากเลย ไม่ค่อยมีแนวแบบเนื้อเรื่องจริงจังสักเท่าไหร่ พอจริงจังไปปุ๊บก็เข้าสู่ฉากเลดตัดชับอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันไม่ค่อยมีอะไรน่าจริงจังเกี่ยวกับเท่าไหร่ เรื่องนี้มันเป็นการเหมือนมันเป็นเหมือนการจำลองชีวิตของคนเหมือนโลกที่มีพลังอ่ะใช่ไหมเออโลกที่มีพลังวิเศษหรือซูเปอร์ฮีโร่อะไรประมาณนี้ใช่ไหม ซึ่งพระเอกเนี่ยเริ่มทีมันไม่มีพระเอกมันไม่มีพลังอยู่แล้วใช่ไหมเออมันก็ดีใจแบบว่าเออจะได้มีพลังแบบเหมือนหรือหรือเรียกว่าอัตลักษณ์เออเรื่องนี้เนี่ยเราจะเรียกพลังไม่ได้เราเรียกว่าอัตลักษณ์นะครับแต่ถ้าแบบหลายคนแบบเอ้ยไม่ค่อยไม่ค่อยชินหูเนี่ยจะเรียกพลังก็ได้อันนี้แล้วแต่แล้วแต่คนจะเรียกเออมุมมองไงแต่ผมขอเรียกแบบอัตลักษณ์หรือพลังก็ได้แล้วแต่เพราะมันก็ไม่ต่างกันอยู่แล้วใช่ไหมเออซึ่งในอัตลักษณ์ของพระเอกเนี่ยเดิมทีไม่มีอยู่แล้วครับมันไม่มีเลยเกิดมาไม่มีอัตลักษณ์เลยนะฮะ และประเด็นคือว่าพระเอกเนี่ยก็เป็นเหมือนหนอนหนังสือเออเป็นหนอนหนังสือคอยจดคอยจดรายละเอียดของพลังของฮีโร่ตัวนั้นๆที่โด่งดังหรือของเพื่อนหรือของอะไรในโรงเรียนชั้นเรียนอะไรประมาณนี้ใช่ไหมเออและวันหนึ่งพระเอกเนี่ยก็ไม่เหมือนไปเหมือนไปเจอ ออไนท์นะครับก็คือไอดอลของ พี่แกนั่นเองนะครับจนพี่แกเนี่ยได้ทำการแบบ มุ่งมั่นมุ่งมั่นต่อหน้าออไนท์ที่อยากจะเป็นฮีโร่ให้ได้จนสุดท้ายแล้วออไนท์จะฝึกพระเอกด้วยการดึงเส้นผมของตัวเองเนี่ยให้พระเอกกินครับเพื่อจะให้ได้พลัง ดี เอ็น เอ นั้นมานะครับเพราะและเพราะว่ามันจะก่อนที่จะพระเอกได้กินเส้นผมของออไนท์เนี่ยนะพระเอกได้เห็นร่างกายที่แท้จริงของออไนท์ว่าเป็นยังไงใช่ไหมร่างกายก็รับไม่ไหวต้องการสืบทอดอารมณ์ประมาณว่าออไนท์ต้องการผู้สืบทอดนั่นเองแล้วก็จะเป็นคนฝึกฝนและจะเป็นเหมือนเป็นลูกเป็นครูให้กับมันอะเพียวๆคนเดียวคือเอาไง วี ไอ พี วี ไอ พี ของนักเรียนอะเออ สุดๆอะอะไรประมาณเนี้ยนะฮะแต่ว่าพลังนี้เนี่ยพระเอกต้องเก็บไว้เป็นความลับนะครับผมเออซึ่งไอพระเอกรองเนี่ยก็เหมือนไม่รู้ว่าพระเอกมันได้พลังมาจากไหนเพราะว่ามันก็แบบคอยแบบคอย คอยบูลลี่อะบูชิดอะไรประมาณเนี้ยพระเอกอยู่บ่อยๆว่าไอคนไร้พลังไอคน ไอคนอ่อนแอมึงไม่เก่งกว่ากูกูจะฆ่ามึงอะไรประมาณเนี้ยกูจะตบมึงให้ได้มึงไม่มีสิทธิ์จะเข้า Hero Academy อะไรประมาณนี้นะครับมันก็เลยเป็นเรื่องเหมือนอารมณ์ประมาณเรื่องเรื่องไหนวะที่แบบพระเอกรองกับพระเอกแม่งตีกันอะ ตอนเด็กจำชื่อเรื่องไม่ได้แต่ ดีเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวโจโจ้มันไม่เกี่ยว ซึ่งถ้าเราถ้าผมลองมองรวมๆแล้วเนี่ยนะครับ หนังเรื่องนี้พยายามจะสื่อว่าการเป็นฮีโร่เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีพลังเสมอไปก็ได้ขอแค่คุณแค่ มีความความดีอะไรเงี้ยทำความดีช่วยเหลือผู้คนคุณก็ถือว่าเป็นฮีโร่ของคนหลายๆคนแหละใช่ไหมแต่หนังเรื่องนี้ถ้าให้ผมดูตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งซีซั่นสองเนี่ยมันพยายามจะสื่อว่าถ้าเกิดคนเรามันมีพลังแบบนี้บนโลกจริงๆเนี่ยนะครับและถ้าเกิดคนพวกนี้เนี่ยมันจะใช้พลังตรงเนี้ยในทางด้านลบอะอะไรจะสามารถปกป้องพวกเขาได้ใช่ไหมในเมื่อในโลกในยุคของ My Hero Academia ทุกคนเกิดมาล้วนมีพลังได้เลยใช่ไหม มันเลยทำให้เราคิดว่าถ้าเกิดโลกเรามีพลัง อะไรจะหยุดมันถ้าเกิดออไนท์มีแค่คนเดียว ใช่ไหมพลัง ออไนท์มีแค่คนเดียว และ ถ้าเกิดออไนท์ตายไปอ่ะใครจะเป็นผู้สืบทอด ถึงแม้โลกใบโลกของใน Hero Academy มันจะดูแบบมีความแฟนตาซีมีความน่าสนใจได้เห็นการเห็นตัวละครหลายๆตัวละครได้มีการเรียนรู้พลังของตัวเองใช่ไหมมีการฝึกฝนมีการ ฝึกการรบอะไรประมาณนี้ในการสู้กับศัตรูหรือวายร้ายอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแต่ผมมองคิดว่าถ้าเกิดว่าวายร้ายเนี่ย มันไม่ได้มีแค่กลุ่มที่พวกเขาต้องการต่อสู้หรอกแต่มันมีกลุ่มอีกมากมายที่พวกเขาต้องเผชิญล่ะเอออาจจะไม่ใช่องค์กรอาจจะไม่ใช่นะแต่เป็นที่คนที่มีพลังอัตลักษณ์กันทุกคนใช่ไหมไม่ต้องไม่ต้องจะเป็นต้องแบบต้องเป็นวายร้ายอะไรประมาณนี้ผมเลยมองว่า มันมันมันมีข้อเสียหลายๆอย่างที่ผมอยากจะพูดแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ต้องจำเป็นก็ได้ผมก็เลยรู้สึกว่าเออพระเอกเนี่ยน่าจะเป็นข้อเสียหลักแล้วน่าจะเป็น น่าจะไม่มีพลังงานน่าจะดีที่สุดแล้วสำหรับผมมันก็เลยดูแบบเหมือนเป็นลูกครูอะ อะไรประมาณเนี้ยถ้าใครเคยดูอารมณ์หนังพวก เก้าสิบ อะไรพวกเนี้ยเราเห็นแนวแบบนี้เยอะมากลูกครูลูกอะไรมันเยอะแล้วอย่างลูฟี่ลูกใครบ้างลูกแชงคูด <laughs> ลูกแชงคูดพี่แม่งเป็นหนึ่งในโจรสลัดหนวดขาวไหนไหนปู่มันปู่แล้วก็ไหนพี่คนนึงมันนะซาโบนก็เป็นหนึ่งในกลุ่มต่อต้านปฏิวัติ ปู่ปู่แม่งก็เป็นทหารเรือ <laughs> และได้ support จากหนวดขาวแล้วก็เยี่ยเยอะมาก <laughs> ลูกไอ้นี่ลูกหลายลูกเลยสัตว์นะมันเลยแบบเราเห็นเรื่องนี้มันเยอะมากนี่ผมยกตัวอย่างให้เพราะว่าลูฟี่แม่งลูก แม่งเป็นลูกครูหลายคนเลยเนี่ยตอนเนี้ยนะฮะลูกครูหลายคนมากไหนจะอดีตอดีตของ ลูกของลูกเรือของโรเจอร์ที่ฝึกฮาคิให้กับลูฟี่จำชื่อไม่ได้แล้วนะฮะเออแม่งหลายลูกมากลูฟี่เนี่ยแต่ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้เนี่ยเออมันก็แบบมันต้องให้พระเอกยอมเป็นลูกครูเพราะว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยมันเกี่ยวกับพลังวิเศษแล้วก็โลกโลก ก็ได้เห็นตัวละครอื่นๆที่คอยฝึกฝนพระเอกอาจจะเป็นรักแรกรักชู้รักรักดาวรักสามเศร้านะฮะ เอาดอนะครับเป็นต้น <laughs> โอเคจบแล้วนะครับผมสำหรับคุณคิดยังไงกับ My Hero Academia สำหรับผมแล้วมันเป็นการ์ตูนดีที่สุดแต่ไม่ถึงขั้น The Best of the Year นั่นเองสำหรับผมดูได้ดูซ้ำมันดูได้เพลินๆอ่ะสบายๆเลยชอบด้วยนะครับนะโอเคสำหรับคนดูครับชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะฮะส่วนภาคซีซั่นสามกับสี่เนี่ยเดี๋ยวผมก็ไปต่อยอดอีกทีหนึ่งเพราะว่านี่เป็นช่วงครึ่ง ช่วงที่พระเอกได้พลังกับช่วงที่พระเอกเริ่มฝึกแหละอะไรประมาณนี้ก็คือเริ่มฝึกประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ของซีซั่นหนึ่งกับซีซั่นสองนะอะไรประมาณนี้รวมๆทั้งหมดโอเคเนาะอ่ะมีอะไรจะบอกไหมสตีฟ เรื่องอะไร
เรื่องเคี้ยวกูด
เคี้ยวกูดมันยังไม่มาลูกใจเย็นนะครับ ไอ้เพิ่งสำหรับคนดูนะครับอยากให้ผมรีวิวหนังเรื่องอะไรนะก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยแล้วกันนะครับแต่บอกก่อนครับว่าที่ผมย่อสั้นๆใน My My Hero Academia เพราะว่าเอาความรู้สึกไปก่อนนะเดี๋ยวส่วนที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวความเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปต่อยอดที่หลังอันนี้เอามาพูดถึงความรู้สึกโดยรวมของซีซั่นหนึ่งกับซีซั่นสองแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวรายละเอียดไปต่อยอดอีกทีหนึ่งนะครับโอเคคลิปนี้ขอตัวก่อนละกันนะครับสวัสดีสวีเดียอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe กันด้วย นะครับ คลิปหน้าจะเป็นการรีวิวหนังเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามในตอนต่อไปใครมีคะแนนโหวตไหนมากที่สุดเดี๋ยวกูเอาเรื่องนั้นมาดูนะครับแต่ถ้าเกิดคะแนนนั้นมันเยอะมากแล้วกูยังไม่ได้ดูก็รอกันยาวๆจนกว่ากูจะได้ดูนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายแฮ่ แฮ่แฮ่แฮ่ โอ้ยเฮียแม่งมาปิดคลิปนะฮะอย่างน้อยเป็นเรื่องที่ดีนะดีกว่าไอ้ปั้นลายสามตัว